สาม
สวัสดีครับ ผมนายพงศธร สอนใจ วันนี้ผมมาสาธิตวงจร star-delta แบบ Manual และ Auto โดยใช้ selector switch ครับ บิดลงทำงานแบบ Manual ครับ สวิตช์ที่สองสวิตช์เปิดครับ
ก็มอเตอร์ใส่ ไอ้ราง ของสตาร์ท
รอห้าวินาทีครับ
นะ พอดีเลย
แม็กหนึ่งกับแม็กสามทำงาน สวิตช์ที่หนึ่งสวิตช์ปิด ไฟเขียวครับ มอเตอร์หยุดการทำงาน มีเครื่องทำงานแบบ auto ครับ รอห้าวินาที แม็กหนึ่งกับแม็กสามทำงานครับ
ที่กับความเที่ย
หมุนบิดกลับหยุดการทำงานครับ
ตรงนี้ออกมา
ผมครับ
ครับ